กับอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องเตือนกันก็คือเรื่องไฟฟืนนะครับ ก็ที่ลำปาง ไฟไหม้บ่อขยะเมืองลำปางอย่างที่บอกไปนะครับว่าเดี๋ยวนี้คงจะเห็นข่าวเรื่องไฟไหม้บ่อขยะ ไฟลามทุ่ง ไฟไหม้ที่รกร้าง เมื่อวานนี้ 3 ทุ่มครึ่ง เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองเขลางนครลำปางยังต้องเอารถดับเพลิง 5 คันพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ดับไฟกว่า 10 นาย เข้าไปดับไฟบริเวณบ่อทิ้งขยะที่ตำบลกล้วยแพะอำเภอเมืองลำปาง
ไฟยังลุกไหม้เป็นบริเวณกว้างนะคะตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงกินพื้นที่ไม่ต่ำกว่า30ไร่ควันนี่เหม็นตลบอบอวนไปทั่วบริเวณค่ะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็หน้ากากกันสารพิษนะคะเดินทางเข้าไปก็คาดว่าน่าจะลุกลามขยายวงกว้างมากขึ้นเรื่อยๆค่ะการดับไฟก็เป็นไปอย่างยากลำบากนะคะปลัดเทศบาลเมืองเขลางนครรักษาการแทนนายกเทศบาลเมืองเขลางนครเปิดเผยว่าไฟไหม้กองขยะครั้งนี้มีกองขยะกระจัดกระจายมากกว่า100กองและมันกินพื้นที่มากกว่า30ไร่จากพื้นที่ทั้งหมดที่เอาไว้สำหรับทิ้งขยะในประมาณสัก400กว่าไร่ค่ะ ไฟเริ่มไหม้ตั้งแต่ตอนสักประมาณ5 โมงเย็นนะคะโดยรปภ.
โอ้โห
ที่ศูนย์กำจัดขยะเนี่ยพยายามจะดับไฟแล้วแต่เอาไม่อยู่ ก็ต้องประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยนะคะ
นี่เกิดขึ้นใหม่นะฮะที่ลำปาง
ตอนนี้ควันไฟนี่เริ่มกระทบกับความเป็นอยู่ของชาวบ้านที่ตำบลกล้วยแพะบางส่วนแล้วด้วยค่ะ